ส่วนเช่นอันนี้ใหญ่ไปเราอยากจะให้เล็ก เราก็คลิกขวาไปที่ border setting ครับ หัวข้อที่เป็นเรื่อง scale scale มีไหมอยู่ในนะครับ view หรือผมไม่แน่ใจ ผมไม่แน่ใจว่าน่าอยู่ใน general หรือเปล่า แต่ผมเดาว่า
มันคลิกคลิกขวาแล้ว
ผม
edit ได้ครับตัว
ครับ
ถ้าเราคลิกคลิกขวาแล้ว edit อ่ะมันจะมีสเกลอยู่ข้างล่าง คลิกขวาตรงตรง
ครับจริงๆแล้วมันอยู่ในหัวข้อ general ตรงนี้ครับ scale ก็คือเป็น สองต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่ง ครับ หนึ่งต่อสอง อันนี้ก็จะเป็นเล็กลงใหญ่ขึ้น
แล้วก็ edit
ครับ
จะมีสเกลอยู่ด้านล่าง
ครับ หรือกด edit เนี่ย มันก็จะมีสเกลอยู่ข้างล่างตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ครับ แต่ถ้าเกิดจะเข้าไปใน setting ก็คือรวมทุกอย่าง
แต่ว่า แต่ว่าถ้าเกิดเราถ้าเรา
ก็ไปอยู่ใน general
edit นี่คือมันจะได้เฉพาะวิวนั้นวิวเดียวนะ
ถ้าเราเลือกหลาย ๆ วิวก็น่าจะได้นะ
อ๋อทีเดียวเลยใช่ไหม
ครับ แล้วก็เข้าไปที่ setting ครับ แล้วก็อาจจะเลือกในหัวข้อ general scale หนึ่งต่อหนึ่ง ก็คือลองเปลี่ยนเป็น หนึ่งต่อสอง เนี่ยครับ วิวที่เราเลือกมันก็จะถูกเล็กลง ถ้า หนึ่งต่อหนึ่ง ก็จะคืนสภาพกลับมา
แล้วแล้ววิวที่เป็น relate ค่าเทียมมัน มันไม่ปรับใช่ไหม
มันลิงก์มันลิงก์แค่ center เฉยๆ
อ๋อ
ครับ เพราะว่าเอา associate เฉพาะ hinge ไอตัวที่เส้นที่มันเชื่อมมา มันก็ไม่เกี่ยวกัน
แบบแค่ผูกผูกกันแค่นี้อย่างเดียวไม่ได้เกี่ยวกับ
ใช่ถูกตำแหน่ง
อัตราส่วนของแต่ละอัน
ไม่เกี่ยวครับผม